ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมากๆที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต เพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐานอุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ราศีมังกร สบายดีไหมคะ ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนด้วยนะคะ หลายๆเดือนก่อนคุณผู้ชมจะเห็นคลิปวิดีโอเป็นภาพทะเล ประกอบเสียงบรรยายความหมายไพ่ แต่พอมาเดือนพฤศจิกายน เห็นอาจารย์เปลี่ยนมานั่งอ่านไพ่แบบนี้ คุณผู้ชมรู้สึกได้ถึงบรรยากาศเดิมๆไหมคะ สาเหตุที่อาจารย์มานั่งอ่านไพ่ในเดือนนี้เพราะคุณผู้ชมที่มาปรึกษาส่วนตัวบอกว่า อยากให้อาจารย์มานั่งอ่านไพ่บ้าง เพราะชอบดูภาพบนหน้าไพ่ แล้วก็ได้ลุ้นกับความหมายไพ่ไปทีละใบทีละใบ คุณผู้ชมบอกว่ามันตื่นเต้นดีครับอาจารย์ เดือนพฤศจิกายนอาจารย์ก็เลยมาตามคำแนะนำของคุณผู้ชมนะคะ เอาละถึงเวลาฟังเรื่องราวสถานการณ์ การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีมังกรแล้ว เริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ Vice Versa Tarot ประจำเดือนพฤศจิกายน ของราศีมังกรได้แก่ King of Cups, Ace of Pentacles, Page of Swords, Queen of Cups, Page of Wands, Three of Cups, King of Pentacles, Justice, King of Swords, Page of Cups and Three of Swords ในเดือนพฤศจิกายนอาจารย์เลือกสำรับไพ่ Vice Versa Tarot มาบอกเรื่องราว และสำรับไพ่นี้แตกต่างจากสำรับไพ่ทั่วไปค่ะ ปกติคุณผู้ชมจะคุ้นเคยไพ่ที่มีรูปภาพด้านเดียว อ่านและตีความหมายด้านเดียว แต่ไพ่ Vice Versa Tarot มีรูปภาพสองด้านค่ะ นี่คือด้านหน้าและด้านหลัง สามารถอ่านและตีความหมายได้สองด้าน แต่ในคลิปวิดีโอนี้อาจารย์ไม่มีเวลามากพอในการอ่านและตีความหมายไพ่อย่างละเอียด จึงอ่านได้เพียงแค่คร่าวๆเท่านั้น ต้องเป็นช่วงให้คำปรึกษาส่วนตัว ถึงจะมีเวลาในการอ่านตีความหมายไพ่อย่างละเอียดนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน ราศีมังกรบางคนมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตค่ะ เหรียญที่ลอยบนอากาศนี้ มีความหมายว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ และราศีมังกรคุณก็รู้คุณค่าในโอกาสนี้ด้วยนะคะ คุณจึงถือเอาโอกาสนี้เป็นจุดเริ่มต้นในชีวิต ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ขึ้นอยู่กับชะตาชีวิตของราศีมังกรแต่ละคน บางคนก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับความรักครั้งใหม่ หรือบางคนก็ได้เริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจการค้า หรือบางคนก็ได้เริ่มต้นอาชีพใหม่ค่ะ เมื่อคุณรู้คุณค่าของโอกาสนี้ คุณจึงมีความตั้งใจว่า จะทำสิ่งนี้ให้ประสบความสำเร็จ ความสำเร็จของคุณก็คือมีความมั่นคงในชีวิตค่ะ หากแต่ก่อนราศีมังกร คุณยังไม่รู้แก่นแท้ชีวิตของตัวเอง ยังไม่มีจุดหมายปลายทางในชีวิตอย่างชัดเจน จึงทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างสเปะสปะ และอาจเคยพลั้งเผลอทำผิดพลาดไปในบางเรื่อง และมันกลายเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ในชีวิต ฉะนั้นในเวลานี้คุณจึงเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิต แล้วคุณก็จะเอาประสบการณ์ จากการเรียนรู้ความผิดพลาดในอดีต มาเริ่มต้นกับสิ่งใหม่นี้ค่ะ ส่วนในเรื่องการงาน ราศีมังกรบางคนเจองาน บางครั้งระบบงานก็มีกฎเกณฑ์เคร่งครัดจนเกินไป ไม่อลุ่มอล่วยให้เลยค่ะ อาจหมายถึงกำหนดระยะเวลาที่เร่งรัดโดยไร้เหตุผล จึงทำให้คุณไม่พอใจเป็นอย่างมากค่ะ อีกทั้งยังมีสถานการณ์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแบบฉับพลัน ก็ทำให้คุณจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่เรื่อยๆค่ะ แล้วอาจจะพลั้งเผลอตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างวู่วาม และยิ่งทำให้เกิดปัญหาเพิ่มขึ้นไปอีก และในบางครั้งคุณก็เจอสถานการณ์ ช่างเป็นงานที่เอื่อยเฉื่อย หากฎเกณฑ์อะไรไม่ได้ งานสบายเกินไปจนไม่มีกฎเกณฑ์ แม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในทีม ก็ไม่มีความกระตือรือร้น แล้วก็ทำให้งานมีปัญหาค่ะ ฉะนั้นระบบงานของราศีมังกรไม่มีความเสถียรเลยค่ะ เดี๋ยวก็เป็นงานที่เร่งรัด เดี๋ยวก็เป็นงานที่เอื่อยเฉื่อย อีกทั้งยังหมายถึงอารมณ์ในการทำงานของราศีมังกรด้วยนะคะ บางครั้งคุณก็มีอารมณ์วู่วาม วีนเหวี่ยงได้ง่าย และยังถือเอาความคิดมุมมองของตัวเองเพียงแค่อย่างเดียว ไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่น อีกทั้งยังตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างวู่วามด้วย และอีกสักพักคุณก็จะใจเย็น เย็นชนิดว่าคุณไม่เอาอะไรเลยค่ะ ปล่อยไปตามน้ำ ใครจะทำอะไรแบบไหน คุณปล่อยให้เขาทำเต็มที่เลยค่ะ ทั้งๆตัวคุณเองก็รู้ว่า ไม่ควรที่จะปล่อยไปแบบนั้น แต่คุณก็ไม่ไปคัดค้าน ไม่ไปท้วงติงใดๆทั้งนั้นค่ะ ปล่อยไปตามน้ำเลย เป็นอย่างไรก็ช่างมัน เลยกลายเป็นว่า ราศีมังกร คุณมีอารมณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะ สุดขั้วของความเกลี้ยกล่อมและมีอารมณ์วู่วาม และสุดขั้วของความใจเย็น เฉื่อยชา ไม่เอาอะไร ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นค่ะ ดังนั้นต้องหาวิธีการสร้างความสมดุลให้กับระบบงาน และสร้างความสมดุลให้กับอารมณ์ เพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินช่วงเวลานี้มีวันหยุดมากเหลือเกินค่ะ ราศีมังกรก็เลยมีโอกาสใช้เงินกับการพบปะสังสรรค์เลยค่ะ ถ้าคุณมีเงินก็เป็นเรื่องดีนะคะ ก็จะได้มีความสุขในการพบปะสังสรรค์ ทั้งในกลุ่มเพื่อนฝูง ในแวดวงสังคมและเครือญาติ อีกทั้งราศีมังกรบางคน ยังมีความคิดเริ่มต้นว่า จะเอาเงินไปลงทุนทำบางสิ่งบางอย่างค่ะ หรือถ้าหากว่าคุณได้เอาเงินไปลงทุนทำแล้ว อาจหมายถึงกำลังหาไอเดียที่จะสร้างกำไรให้มากขึ้น ซึ่งถ้าดูด้านหลังของภาพจะเห็นว่า ไม้เท้าที่ผู้ชายถืออยู่เป็นเปลวไฟที่ลุกโชน นั่นหมายถึงว่าช่วงนี้ราศีมังกรไฟแรงมาก มีไฟในการทำมาหากิน เพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มพูนขึ้นมาค่ะ และคุณอาจจะเอาไอเดียนี้ไปเสนอ ให้กับสังคม ให้กับแวดวง เพื่อนฝูง เพื่อหาหุ้นส่วนในการลงทุนทำธุรกิจก็ได้นะคะ นั่นก็หมายถึงว่าการพบปะสังสรรค์และยอมเสียภาษีสังคมในช่วงนี้ เพื่อหาช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มพูนมากขึ้นค่ะ อาจารย์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาที่ลึกลงไปอีกนะคะ ราศีมังกรบางคน คุณคำนึงถึงรายได้ส่วนหนึ่ง อาจหมายถึงโบนัสก็ได้นะคะ หรืออาจเป็นเงินปันผลเรื่องอื่นก็ได้ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเงินก้อนโตเลยทีเดียวนะคะ แต่คุณก็เกรงว่าคุณจะไม่ได้ความยุติธรรมค่ะ ราวกับว่าราศีมังกร คุณได้ข่าวได้ข้อมูล ซึ่งเป็นด้านลบ คุณหวาดกลัวว่าจะไม่ได้รับค่าตอบแทนสมน้ำสมเนื้อกับการที่คุณได้ทุ่มเทไป ทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณทำงานหนักมาก ดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้นะคะ ผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์หินค่ะ หมายถึงการตากตำทำงานอย่างหนัก คุณก็คาดหวังว่าควรที่จะได้รับค่าตอบแทนสมน้ำสมเนื้อ หากว่าคุณไม่ได้เงินก้อนนี้ สมอย่างที่คุณต้องการ นั่นก็หมายถึงว่าคุณถูกเอารัดเอาเปรียบ นี่คือความเครียด ความวิตกกังวล และความทุกข์ของคุณในช่วงนี้นะคะ สุดท้ายชีวิตของราศีมังกร เอาอีกแล้วค่ะ ที่คุณเจอเรื่องราวที่มันต่างกันสุดขั้ว คุณได้ไพ่ดาบ และได้ไพ่ถ้วยซ้ำอีกแล้วค่ะ นั่นก็หมายถึงว่า บางครั้งคุณจะต้องเป็นคนที่เด็ดขาด โดยไม่เห็นแก่หน้าใคร เพราะถ้าคุณใจอ่อน คุณจะเสียผลประโยชน์ทันที เลยทำให้เหมือนคุณเป็นคนใจดำกับบางคน และเป็นคนที่เด็ดขาดกับบางเรื่องไม่เห็นแก่หน้าใคร แต่บางครั้งคุณก็ดีแสนดีค่ะ ราวกับว่าเหมือนคุณไม่ถือสาหาความใครค่ะ ต่อให้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น คุณก็สามารถมองข้ามปัญหาเหล่านั้น จนทำให้คนรอบข้างงงว่าอะไรคุณจะเยือกเย็นได้ขนาดนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าราศีมังกร มีอารมณ์สองขั้วในเวลานี้ สุดท้ายราศีมังกร คุณเจอไพ่ที่ไม่มีใครอยากจะได้เลยค่ะ แต่คุณก็ได้ ดูไพ่ใบนี้นะคะ ดาบสามเล่มปักโล่ค่ะ มันเป็นเรื่องราวของความผิดหวัง คุณผิดหวังกับบางเรื่องชนิดที่เรียกว่า อกหักดังเปาะเลยค่ะ มันจะเป็นเรื่องความรักไหม หากคุณสนใจในเรื่องความรัก ก็ไปชมคลิปวิดีโอในหมวดของความรัก ร้อยแปดปัญหารัก สิบสอง ราศีนะคะ ตอนนี้ก็อัปโหลดครบ สิบสอง ราศีแล้ว แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่เรื่องความรัก ก็คงจะผิดหวังในเรื่องอื่นละค่ะ เมื่ออาจารย์กลับไพ่มาดูอีกด้านหนึ่ง จะเห็นว่าผู้ชายคนหนึ่งนั่งมองดูโล่ ถูกดาบสามเล่มปักทะลุ ในการที่เขามองดูโล่ที่ถูกดาบสามเล่มปักทะลุนี้ นั่นหมายถึงว่าเขาหาสัจธรรมให้กับชีวิตตัวเองค่ะ เพื่อที่จะเยียวยารักษาใจตัวเองจากความผิดหวัง คุณต้องพยายามตั้งสติให้ดีค่ะ และก็มีมุมมองเชิงบวกให้กับชีวิตนะคะ หาจุดด้านบวกให้ได้ เพื่อที่จะกู้เอาความรู้สึกคืนมา ความล้มเหลวหรือความผิดหวังในเรื่องนี้ มันไม่ใช่ทั้งหมดในชีวิตของคุณนะคะ มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น อาจารย์จะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรนะ สู้ๆนะคะ แล้วเราจะมาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้าธันวาคม สถานการณ์ การงาน การเงิน และชีวิตของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรต่อไป เราจะกลับมาพบกันใหม่ในเดือนหน้า อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีมังกรในเดือนหน้านะคะ